ขนมไทยชื่อแปลก ได้ยินแล้วต้องหันมาร้องฮะ แต่รสชาติรับรองจะติดใจ ขนมควยลิง ขนมชื่อแปลกจากชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัว จังหวัดจันทบุรี ที่ได้ชื่อนี้เพราะทรงคล้ายกับน้องชายของเจ้าจ๋อ ตัวแป้งจะเหนียวนุ่มตัดกับเนื้อสัมผัสของมะพร้าวทึนทึก อร่อยเข้ากันมากเลย ขนมมูหงาปูด้า เป็นขนมพื้นบ้านของชาวมุสลิมของจังหวัดสตูล ที่นิยมทำเป็นขนมที่ใช้ในงานเทศกาลพิธีสำคัญสำคัญ มูหงาปูดะทำด้วยมะพร้าวทึนทึกและแป้งข้าวเหนียว ผสมด้วยน้ำตาลเกลือน้ำและกะทิ มีรสชาติหอมหวานอร่อยมากๆ ขนมกล้วยบวชพระ ขนมบวชชีหลบไป ต้องเจอขนมถ้วยบวชพระถ้วยนี้ เป็นขนมที่มีวิธีการทำเหมือนกล้วยบวชชี แค่เพิ่มเนื้อของฟักทองเข้าไป จึงทำให้เนื้อ สีเป็นโทนสีเหลืองเหมือนกับจีวรพระ จึงเรียกกันว่ากล้วยบวชพระ มะละกอสานลังแตน ภูมิปัญญาการถนอมอาหารของไทย มีรสชาติหวานหอมเปรี้ยวมะนาวหน่อยๆ เค็มนิดๆ พอติดปลายลิ้น เป็นการเชื่อมสามรสโดยการนำเนื้อมะละกอสานไปต้มในน้ำเชื่อม จึงทำให้กลายเป็นขนมหวานที่มีรสชาติอร่อยมากๆ และหาทานไม่ได้ง่ายๆในสมัยนี้ ขนมบ้าเป็นขนมที่ทำขึ้นเพื่อใช้ในเทศกาลเดือนสิบของชาวภาคใต้ ซึ่งใช้ในการทำบุญและพิธีตั้งเปรต เป็นขนมที่ทำมาจากมันเทศ ภาคใต้เรียกว่ามันล่า ผสมกับแป้งและน้ำตาล นำมาทอดให้สุกจนเหลืองกรอบ น่ารับประทานเช่นกัน ขนมต้มหัวงอก เป็นขนมของทางภาคเหนือ เป็นขนมที่มีวิธีการทำคล้ายกับข้าวต้มมัด โดยการนำขนมต้มมาหั่นเป็นชิ้น และนำมะพร้าวขูดที่คลุกเคล้ากับเกลือและน้ำตาล มาคลุกเคล้ากับขนมต้ม จนทำให้เกิดเป็นขนมหัวงอก ซึ่งมีรสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆ ขนมแดกงา ขนมที่อร่อยอีกชนิดหนึ่ง ที่ฟังดูจากชื่อแล้วไม่น่ากินเท่าไหร่ เป็นขนมโบราณที่ทำด้วยข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว ตำจนเหนียวเป็นแป้ง และยังมีไส้ข้างในที่ทำด้วยเนื้อมะพร้าวคลุกด้วยถั่ว กินข้าวกับแป้งข้าวเหนียวอร่อยมากๆ ขนมอาโปง ขนมพื้นเมืองขึ้นชื่อของภูเก็ต ได้รับวัฒนธรรมมาจากประเทศมาเลเซีย แผ่นกรอบนอก ตรงกลางนุ่มฟู ขนมทานคู่กับกาแฟร้อนๆ คล้ายๆกับขนมเบื้องเลย ขนมยี่ป้า เป็นขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยาก ขนมยี่ป้ามีหน้าตาคล้ายกับขนมโมจิ แต่มีความอร่อยที่แตกต่างกัน เป็นขนมของชาวภาคใต้ มีความเหนียวนุ่ม กินคล้ายกับขนมโมจิ ไส้ด้านในจะเป็นไส้มะพร้าวทึนทึกผสมกับงาดำงาขาว ถั่วลิสงและน้ำตาล มีรสชาติหอมหวานละมุนมากๆ ขนมสามเกลอ นิยมใช้ในงานมงคลสมรส มีลักษณะเป็นขนมก้อนกลมสามลูก จับวางติดกัน แล้วนำไปทอด ตัวขนมเป็นแป้ง และยังมีไส้อยู่ข้างใน มีทั้งไส้ถั่วไส้มะพร้าว บดรวมเข้ากัน เป็นขนมที่น่ากินมากๆ แนะนำให้กินตอนร้อนนะ เป็นยังไงกันบ้าง ฟังแล้วรู้สึกหิวกันไหม ถ้ามีโอกาสอย่าลืมหามากินกันนะ รับรอง ขนมเหล่านี้มีเสน่ห์และมีรสชาติที่ไม่ซ้ำใคร ทุกคนจะต้องลองให้ได้นะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ